สนใจรับสูตรสล็อตติดต่อมาได้ที่ Line @BG656 อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Bet Gamer กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นสล็อตเกม CaishenWin ครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Caishen Win นะครับ ผมมาสารภาพเลยว่าวันนี้เรา เหลือทุนอยู่แค่1,000 กว่าบาทสุดท้ายในชีวิตนะครับ จะซื้อ free spin ให้หมดเลยนะครับผม กดซื้อ free spin ไป 1,000 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้กำไรหรือขาดทุนกันเท่าไหร่นะครับ 1,000 สุดท้ายของชีวิตของผม ตอนนี้มาทิ้งไว้กับที่นี่แล้ว เห็นว่าสูตรมันเข้ามาเกมนี้นะครับ ผมว่าผมจะไม่เสี่ยง เอาเพิ่มรอบหมุนหรือรอบคูณนะครับ ผมไปโล่งๆแบบนี้แหละ หมุนฟรี 10 ครั้งได้คูณ 8 นะครับ เข้ามาว่ะ 96 บาทนะครับ ไปกันต่อ ก็เห็นสูตรว่าเข้ามาเกมนี้พอดีนะครับ กับเงิน 1,000 สุดท้ายของผม มาดูกันว่าสูตรที่เราใช้มันจะกู้ชีวิตเรามาได้ไหมนะครับ อย่าลืมนะครับ รับสูตร Line @BG656 นะครับ อย่าลืมใส่แอดไว้ข้างหน้าด้วยนะครับ แล้วก็แจ้งว่ามาจากช่อง Bet Gamer มีทีมงานตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผม มาเข้ามาอีก 80 ตอนนี้ เดี๋ยวหมุนฟรี 2 รอบนะครับ เหมือนจะขาดทุนว่ะ โอ้โห ไม่คุ้มทุนนะครับ ได้คืนมาอยู่ที่ 536 บาท เราจะไม่ยอมแพ้นะครับ ผมว่าผมจะไปต่อ ผมจะ ซื้อ free spin อีกรอบหนึ่งนะครับ 500 ให้มันหมดตัวไปเลยนะครับผม อันนี้จะไม่อยู่ในซื้อ free spin The Series นะครับ จะอยู่ในช่วงของ 1,000 บาทสุดท้ายของชีวิตนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้กำไรหรือขาดทุนกันเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ที่คูณ 10 นะครับ กับหมุนอีก 10 รอบ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้กันเท่าไหร่นะครับผม ใครที่อยากรับสูตรที่เราใช้นะครับ LINE @BG656 นะครับ เฮ้ย เข้ามา 650 บวกอีก 280 นะครับ คืนทุนมา1,000 กว่าแล้วครับตอนนี้ ได้มา 1,700 โอ้โห มีเงินกินข้าวแล้วว่ะ โอเคตอนนี้บวกมาที่600กว่าบาทนะครับทุนเรามาอยู่ 1,100 กว่าบาทนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆนะครับเดี๋ยวไปกันต่อ ไม่หมดไม่เลิกนะครับวันนี้ เหลือหมุนฟรีอีก5รอบนะครับ เกมนี้ซื้อ free spin ขั้นต่ำ100 บาทนะครับเป็น bet ที่2 บาท ใครอยากซื้อ free spin นะครับหาเกมที่ซื้อ free spin อยู่ เราแนะนำเกมนี้เลยครับ เริ่มซื้อ free spin ได้ที่100 บาทเท่านั้นนะครับผม อย่าลืมนะครับกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Bet Gamer ด้วยนะครับ ได้เงินรางวัลรวมมาที่ 1,635 บาทนะครับ ถือว่าคืนทุนแหละ คนเรามันไม่พอเนาะ อ่ะพักก่อน ขอหมุนเล่นเรื่อยๆก่อนนะครับเล่นเศษทิ้งไปนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้กำไรหรือขาดทุนกันเท่าไหร่นะครับมาดูกันว่า สูตรที่เราใช้นะครับมันแน่นอนขนาดไหนนะครับ ก่อนจะเล่นเกมนี้ก่อนจะตัดสินใจเอาเงินมาทิ้งไว้กับเกมนี้นะครับผมดูสูตรแล้วนะครับ สูตรเข้ามาเกมนี้นะครับผม ก็เลยมาเล่นดูนะครับ สำหรับคนที่ผ่านมาเห็นนะครับ ถ้าเหลือ 1,000 บาทสุดท้ายเก็บไว้กินข้าวนะครับ อย่าห้าวแบบผมนะฮะ มาตอนนี้อยู่ที่ 1,700 นะครับทุนเรามาอยู่ที่ 1,100 นะครับ เฮ้ยเอ็ดต้องเข้าช่องแรกแล้ว เอ็ดมาไหม ไปอีก โอ้เอ็ดแถวยาวขนาดนี้ไม่เข้าอ่ะโอ้โหเสียดายถ้าเอ็ดเข้านี่ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไรครับไปกันต่อ มา12 บาท ช่วงนี้ผมจะหมุนทิ้งช่วงเวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปซื้อ free spin กันใหม่นะครับ ช่วงนี้ก็เราเอาเงินมาทิ้งไว้ที่เกม Caishen Win นะครับ มาดูชะตาชีวิตของเรากัน ขำๆนะครับ 1,000 บาทสุดท้ายของเรานะครับผม10 กว่าบาทไม่เป็นไรไปกันต่อนะครับ2 บาท ตอนนี้เราอยู่ที่ bet ที่20นะครับ ได้วายมา3อัน โหไม่ได้อะไรเลยอ่ะ มีวายตั้ง3ตัวอยู่แถว2นะครับ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกันต่อนะครับผม ตอนนี้ bet อยู่ที่20 บาทนะครับ ผมทิ้งไปเรื่อยๆนะครับผมบอกเลย เดี๋ยวเราจะมาซื้อ free spin กันอีกรอบนะครับเราขอดูจังหวะก่อน จะดูสูตรอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับเราต้องรู้จังหวะของตัวเกมด้วยนะครับผม มาตอนนี้เหลืออยู่ที่ 1,500 นะครับ ไปกันเรื่อยๆนะครับผม มาดูกันว่าเราจะได้กำไรหรือขาดทุนกันเท่าไหร่นะครับ ไปกันต่อนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 1,400 นะครับ เบ็ดที่ 20 บาท 1,300 แล้วครับตอนนี้ จะกลับมาสู่ที่จุดเริ่มต้น 1,100 กว่าบาทแล้วนะครับ ผมเบ็ดที่ 40 บาทนะครับ เร่งรอบครับเร่งรอบ ก็เกมนี้นะครับ อย่าลืมนะซื้อ free spin ต่ำสุดที่ 100 นะครับ ไม่ต้องซื้อทีเป็นพันเหมือนผมก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดยิ่งเล่นเยอะก็ยิ่งมีโอกาสได้เยอะนะครับ เอ็ดเข้ารอบที่ 40 บาทนะครับ ได้มา 96 บาท ผมซื้อ free spin ไปเลยครับอีก 1,000 มาดูกันว่าเราจะได้กำไรหรือขาดทุนกันเท่าไหร่นะครับ ได้ไม่ได้รอบนี้ผมว่าผมน่าจะจบชีวิตตัวเองได้แล้ว นะครับผม รอบนี้เราขอลองเสี่ยงสักหน่อยนะครับ ถ้าตัวช่องว่างไปอยู่ที่ลูกศรสีม่วงนะครับ เกมจะจบทันทีเราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ ฉะนั้นเอาแต่พอดีนะครับ อย่ากดไปเยอะนะครับ ของนี้มันอยู่ที่ดวงนะครับ อยู่ที่โอกาสว่าเราจะได้ไหม มาบวกมา 60 นะครับ ตอนนี้เราได้ที่ free spin 10 รอบกับคูณ 10 นะครับผม มาดูกันว่าเราจะได้กำไรหรือขาดทุนกันเท่าไหร่นะครับ มาได้มาอีก900นะครับคืนทุนมาแล้ว 1,100 โอ้โหแจ่มๆเลยนะครับ 900 ตอนนี้อยู่ที่ 1,068 บาทนะครับ ตามทุนอยู่ 100 มั้ง น่าจะ 100 บาทนะครับ โอ้ยชีวิต เฮ้ย ได้อยู่ 170 ครับตอนนี้ 1,200 ครับ โอ้โห เอ็ดเข้าสวยมาก เสียดาย เอ็ดแถวแรกไม่มี โอ้โห หมุนฟรีรอบสุดท้าย ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เอาไงดีทุกคน ผมว่าผมจะไปต่อแหละ ให้มันหมดไปนะครับ เล่นกันขำๆนะครับ ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม แต่อย่าหาเสี่ยงแบบผมนะ เล่นเอาแค่พอดีนะครับ รับดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับผม ผมจะว่าจะเอา 12 รอบนะครับ พอ 12 รอบพอ อย่าเสี่ยง นะครับผม ตัวคูณเอาสัก 10 ก็พอนะครับ คูณ 10 ครับ กับหมุนฟรี 12 รอบนะครับ จะจบที่รอบนี้ไหมมาดูกันนะครับผม ไร้ค่ามากรอบแรก เฮ้ย ได้อยู่ 180 ไปอีก 80 บาท วายเข้ามาที่ 2,480 ครับ โอ้โห ฟื้นจากความตายนะครับ 2,740 บาทครับ เหลือหมุนฟรี 10 รอบนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ ให้มันรู้ไปว่าสูตรที่เราใช้มันแน่นอนขนาดไหนนะครับผม มาบวกอีก 30 บวกอีก 240 จบที่ 350 นะครับ มาได้มี 100 โอ้โห ถ้ามีเอ็ดถ้ามี 10 ถ้ามี 10 แถวแรกนะ สบายเลยเมื่อกี้ มาไม่เป็นไร บวกมี 240 เข้ามี 20 บาท จบที่ 380 ไปกันต่อครับ เหลืออีก 5 รอบนะครับผม บวกอีก 200 ครับ scatter ผมอยากได้ scatter ตัวหนึ่ง โอ้โห ไม่เข้า น่าเสียดายนะครับ ถ้าเข้ามานี่เราได้กันยาวๆเลยนะครับผม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปกันต่อ บวกอีก 120 บวกอีก 20 บาทนะครับ มาอีก 120 โอเค สบายตัวกันนะครับ ตอนนี้บวกมา 4,000 กว่าบาทนะครับ มาอีก 1,200 ครับ โอ้โห จาก 1,000 จาก 1,100 กว่าบาทได้มา 5,600 กว่าบาทครับตอนนี้ โอ้โห ผมบอกเลยว่าน่าสนใจนะครับ ถ้าสูตรเข้ามาเกมนี้นะครับ แต่ก็เตรียมใจไว้หน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าไหม แต่มันซื้อ free spin ได้ผมว่าก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ คุ้มค่าที่จะเสี่ยงนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ เราได้มาเยอะละ ได้มากำไรมา 4,000 กว่าบาทนะครับผม ขอบคุณครับ ฝากกด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Bet Gamer ด้วยนะครับ และหากใครสนใจ อย่าลืมติดต่อมาที่ Line @BG656